ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ 114 ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติหลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ 28 กราบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บรรยายธรรมครั้งที่ 2 ต่อมาอีก4 วัน ก็เป็นวันที่ 2ที่ได้เข้าฟังธรรมโอวาทของเพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโตอีก เพราะ4 วันเพิ่นจะเทศธรรมอบรมพระเณรครั้งหนึ่ง ครั้งที่ 2นี้ ก็ขอฟังเทศเรื่องพระวินัย พระทางเมืองเหนือได้โต้ความกันอยู่ว่า ธรรมอย่างหยาบวินัยอย่างหยาบ ธรรมอย่างกลางวินัยอย่างกลางธรรมอย่างละเอียดวินัยอย่างละเอียดต่างรูปต่างองค์ ก็ว่าตนปฏิบัติได้ละเอียดอย่างนั้นอย่างนี้ จึงขอให้เพิ่นครูอาจารย์มั่นแก้ไขให้ฟัง เพิ่นก็เทศว่า ศีลวัตรพระวินัยทั้งปวงนั้น เป็นภาคพื้นที่จะปลูกกุศลผลบุญทั้งปวง ถ้าศีลไม่ดีจะปลูกกุศลผลบุญอันใดก็ไม่งอกงามได้ เปรียบเหมือนที่นาที่จะปักดำปลูกข้าว หรือที่สวนเขาจะปลูกต้นไม้ผลไม้ ถ้าไม่ปรับพื้นเตรียมดินให้ราบเรียบเรียบร้อยดีแล้ว ไม่ตัดต้นไม้ดายหญ้าออกไปเสียก่อน เมื่อจะปลูกข้าวก็ปลูกลงทันที เมื่อจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ผลก็ปลูกลงทันทีถึงจะปลูกได้ ก็ไม่อาจงอกงามขึ้นได้ ข้อนี้ อุปสรรคฉันใด ร่างกายจิตใจนี้หากยังมีโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิอิจฉาพยาบาทอยู่ เรายังไม่อาจเอาศีลเข้าไปปราบปราม คือศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์ จะปลูกกุศลผลของการปฏิบัติอันนี้ได้แก่ ศีลวัตรพระวินัย การเจริญภาวนาการขัดเกลาปัญญาก็ไม่อาจที่จะหมดจดผุดผ่องใสสะอาดงอกงามขึ้นได้ อุปมาเหมือนกับ ปลูกข้าวลงในพื้นที่รกชัฏ ดินแห้งแล้งน้ำฉันนั้น เพราะเหตุนี้ จำเป็นแท้ที่เราจะต้องศึกษาในกองศีลให้แจ่มแจ้งเสียก่อน จะได้ไม่เป็นคนงมงายถือศีลประพฤติวัดตามเขาว่า อันใดก็เขาว่า อันใดเขาก็ว่า ต้องว่าให้ชัดด้วยใจตนเองจึงจะจบได้ในภายในแห่งตน หีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา หีนาธัมมา ธรรมหยาบธรรมเบื้องต้นธรรมโลกี มัชฌิมาธัมมา ธรรมท่ามกลางธรรมปานกลาง ธรรมบ่มพระอินทรีย์ธรรมขัดเกลาบารมีธรรมของตนให้สมบูรณ์แก่กล้า ปณิตาธัมมา ธรรมอันสุขุมประณีตธรรมแก้ไขโลกิยะสู่โลกุตระ เป็นธรรมให้รู้จักใจของตนเพื่อปลดเปลื้องไว้วางใจของตนสู่พระนิพพาน ศีลนิเทศ ประเภทแห่งศีลก็เหมือนกัน มีหยาบมีอย่างกลางมีละเอียดสุขุม เหตุว่าประเภทของศีลที่ท่านแสดงไว้ในที่มาต่างๆเช่น ในศีลนิเทศ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็มีมากทั้งหยาบท่ามกลางและละเอียด เมื่อตรองตามแล้วก็ไม่อาจจะเข้าใจได้เพราะเรายังอ่อน แต่โดยความกรุณาของท่านพระโบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลาย หากอุตสาหะชี้แจงอธิบายให้กว้างขวางออกไป ธรรมดาแม่น้ำทั้งหลาย ต้องมีที่กว้างที่แคบที่ลึกที่ตื้น ถ้าผู้ใดต้องการจะข้ามแม่น้ำนี้แล้ว ต้องค้นหาที่แคบและที่ตื้นให้ได้ก็จักไม่หนักแรงไม่เปลืองเวลา เพราะธรรมก็คงมีที่กว้างที่แคบและตื้นเขินเดินข้ามได้สะดวกก็อาจจักปฏิบัติได้ง่ายๆศีลทุกประเภทศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีศีล10ก็ดี ศีลพระปาติโมกข์ก็ดี ศีลในพระอริยมรรคก็ดี จะเว้นไปจากปาณาติบาต อทินนาทานอพรหมจริยา หรือลดหย่อนเป็นกามะสุมิจฉาจารและมุสาวาทเป็นอันไม่มีเลย และสิกขาบททั้งสี่ประการก็เกี่ยวเนื่องด้วยกายกับวาจา โดยที่กายวาจานั้นมีใจเป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ คำว่าบังคับบัญชาก็เพื่อให้อยู่ได้เป็นอยู่ได้ หากจะอยู่ได้ก็ต้องด้วยปัจจัยอันเป็นบริขารของการมีชีวิต จึงมีวัตถุเครื่องอาศัยมีชีวิตเกี่ยวข้องโดยอ้อมอีกชั้นหนึ่ง ควรได้เห็นว่าสิกขาบททั้งสี่นี้เอง ที่เป็นประธานของศีล หากล่วงละเมิดก็ละวางโทษปราชิกเท่ากับประหารชีวิตนั่นเอง ศีล10สิกขาบทของสามเณร จาก4ก็เพิ่มสุราเมรัยเข้าไปอีกเพื่อเป็นอุปกรณ์ของพรหมจรรย์ แล้วเพิ่มวิการโภชนะนัจจคีตะมาลาคันทะอุจาสยนะและชาตะรูปะเข้าเป็น10สิกขาบท นอกนั้นยังเพิ่มเสขียวัตร คือวัตรที่ภิกษุสามเณรจะต้องศึกษาทั้ง4หมวดได้แก่สารูป26โภชนะปฏิสังยุต30ธรรมเทศนาปฏิสังยุต6และปกิณกะ3คือเพิ่มเสขียวัตรเข้ามาเป็นอุปกรณ์ของพระพรหมจรรย์อีก แต่หากล่วงเสียซึ่งประธานของศีล4ประการนั้น ก็ระวางโทษนาสนังคะ เท่ากับประหารชีวิตเหมือนกัน ศีลห้าสำหรับอุบาสกอุบาสิกา สิกขาบททั้ง4อันเป็นประธานก็คงอยู่ แต่ลดหย่อนจากอพรหมจริยา แก้เป็นกาเมสุมิจฉาจาร และเพิ่มสุราเมลัยเข้าไปเป็นองค์ห้า เรียกนิจศีลเพราะควรรักษาให้เป็นนิจ ส่วนศีล8ก็เหมือนกับศีล10แค่ลดหย่อนการจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ยกไว้เสียเพราะมุ่งเน้นให้สำเร็จเป็นรูปของอินทรีย์สังวรศีล ส่วนศีลในพระอริยมรรคสิกขาบททั้งสี่นั้นก็ยังทรงอยู่ แต่เพิ่มความหนานแน่นมั่นคงในมุสาวาทเข้ามาอีก เปสุญญวาท พรุสวาท สัพพปราปวาทคือ เว้นเสียจากมิจฉาวาจา เป็นวจีกรรมสี่และมโนกรรมสามก็ไม่มีเว้นเลยจากสิกขาบททั้งสี่นั้น จึงลงความได้ว่า รักษาศีล ก็คือรักษากายกับวาจาเท่านั้นใครเป็นผู้รักษา ก็ใจนี้เอง หากรักษาแต่กายกับวาจานี้ได้แล้ว วัตถุปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิตก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเป็นศีลอย่างสูงได้แล้วนั่นเอง การรักษาศีลห้าก็ดี การรักษาศีลแปดของอุบาสกอุบาสิกาฆราวาสผู้ครองเคหสถาน ก็นับว่าเป็นศีลอันอุดมอยู่แล้ว การรักษาศีล10ของสามเณรก็ดี การรักษาศีลพระปาติโมกข์ของภิกษุได้ก็ดี ก็ว่าเต็มที่สูงสุดอยู่แล้ว ควรภูมิใจรักษาให้ครบถ้วนให้ถูกต้อง รักษาให้ดีเท่านั้น คำว่ารักษาให้ดี ก็คือรักษากายกับวาจาให้ดี ให้ตรงตามสิกขาบท ทั้งส่วนที่เป็นข้อห้าม ทั้งส่วนที่เป็นข้ออนุญาต อย่าได้หลบหรือเลี่ยงมคธบาลีแต่ใดๆ หากจะย่นข้อวัดพระวินัย คือ ข้อศีลนี้รวมเข้าใกล้ตัวที่สุด ก็คือศีลและอธิศีล ดังที่วันบวชของเราทุกคน พระอุปัชฌาย์ท่านบอกข้อสิกขาบททั้ง10ไว้เป็นต้นเป็นเขาแล้ว จึงมาสำทับกำกับท้ายเป็นอนุศาสน์ว่า สักกัจจังอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา สิกขิตตภาตัตถะ อัปปมาเทนะ สัมปาเทตพัง ศีลสมาธิปัญญา เป็นกิจอันเธอพึงทำตนของตนในการศึกษาในการขวนขวาย ในการทำตนให้ถึงพร้อม คือให้เป็นอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาด้วยความไม่ประมาทในที่ทั้งปวงเถิด ท่านอาจารย์มั่นภูริทตฺโตแสดงไว้เท่านั้น แต่มิได้บอกว่าศีลประเภทใดเป็นอธิศีล แต่ให้ตั้งใจศึกษาขวนขวายประพฤติตนในศีลอย่างไม่ประมาทในที่ใดๆก็คือที่ของใจ ไม่ให้ประมาทด้วยใจนั่นเอง แต่เมื่อมาพิจารณาตามภูมิแห่งพระอริยบุคคลสี่จำพวกแล้ว ศีลห้าก็ถึงชั้นพระโสดาบันสกิทาคามี ศีลแปดก็ถึงชั้นพระอนาคามี ศีล10ศีลพระปาติโมกข์ก็ถึงชั้นพระอรหันตเจ้า ด้วยเหตุนี้เพราะต้นเป็นศีล ผลจึงเป็นอธิศีล รวมความว่าศีลทุกประเภทเป็นอธิศีลทั้งหมด เพราะเป็นเหตุเป็นต้นทางให้ถึงโลกุตรธรรมได้นั่นเอง เมื่อศีลเป็นอธิศีลได้เช่นนี้แล้ว เราจักวินิจฉัยด้วยอาการของจิตเช่นใด หรือจะตรวจตรองด้วยอาการของญาณเช่นใด จึงจะตัดสินและรู้ได้ว่า ศีลที่เราเฝ้าระวังรักษาอยู่นี้เป็นอธิศีลแล้ว ก็ให้เข้าใจว่า อธิศีลนี้เองเป็นที่แคบที่ตื้นเป็นที่คอดกิ่วของสายน้ำเป็นต้นทางใกล้ต่ออริยมรรคอริยผล ถ้าเราทุกคนไม่ภาคไม่เพียรทำให้เป็นตามที่พระอุปัชฌาย์ท่านบอกท่านสอน ก็เป็นว่าไม่ยอมเชื่อครูบาอาจารย์ของตน ไม่ทำตามคำของพระอุปัชฌาย์ของตน ศีลวัตรสมาธิวัตรปัญญาวัตร ให้ศึกษาคือให้ปฏิบัติน้อมเข้าหาทางใจนี้ จึงจะเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เพราะท่านหมายโลกุตระศีลโลกุตระจิตโลกุตระปัญญาโดยตรงอย่างนั้น จะเป็นอย่างใดชั้นใดเราไม่ควรคำนึง แต่เราควรศึกษาให้รู้ให้ได้ ส่วนความที่จะได้จะถึงโลกุตระธรรมนั้น ก็ยกไว้เสีย ควรศึกษาสำเนียกรู้ว่าเป็นกิจเป็นหน้าที่ของกุลบุตรพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าไม่รู้จักเราจะปฏิบัติให้ได้ให้ถึงอย่างไรได้ เราทุกคนมาศึกษาให้รู้จักลักษณะอาการของศีลไว้แล้วนี้ จึงปฏิบัติให้เกิดให้มีจึงจักเป็นการสมควร และมีโอกาสจักได้จักถึงด้วย เรื่องข้อปฏิบัติของศีลทุกประเภทนี้ เป็นเรื่องที่ยังฟั่นเฟือ คัดค้านกันอยู่โดยมาก จึงควรยกเอาศีลอย่างนั้นแหละมาตั้งเป็นโจทย์ปัญหาขึ้น และออกความเห็นเล่าสู่กันฟังต่อไป ถ้าผู้ใดไม่เห็นพ้องก็ให้คัดค้านและออกความเห็นของตัวมา ถ้าตนถือความจริงของศีลแล้ว ก็หมดหนทางคัดค้านนั่นเอง เราจะขอออกความเห็นเรื่องอธิศีลไว้ให้เป็นทางตรึกตรอง หมู่เพื่อนผู้ใดไม่เห็นพ้องก็ให้คัดค้านได้ และออกความเห็นมาให้แจ้ง ถ้าตัวของเรายังเป็นสมมุติอยู่ตราบใด ก็จะเป็นแต่เพียงศีลเท่านั้น คือยังเห็นเป็นนามเป็นรูปเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นสังขารอยู่ แม้จะเอานามรูปธาตุขันธ์อายตนะอันเป็นตัวสังขารนี้รองรับศีล ถึงแม้จะรักษาให้ดีวิเศษอย่างไรได้ ก็เป็นแต่เพียงโลกิยศีล คือยังเป็นศีลภัตตปรามาสอยู่เท่านั้น เมื่อสังขารเป็นของไม่เที่ยง เมื่อเอาสังขารเป็นพื้นฐานของศีล ที่ตั้งของศีลยังไม่เที่ยงยังไม่มั่นคง ศีลผู้เข้ามาทรงอยู่อาศัยอยู่จะเที่ยงได้อย่างไร ดังนี้จึงว่าตัวอธิศีลโดยแท้นั้น ต้องเพิกสังขารออกจากตัวให้หมด ให้เป็นแต่ตัววิสังขาร เพราะวิสังขาร เป็นอเนนชาภิสังขาร เป็นสังขารกลางเป็นสังขารที่ไม่หวั่นไหวมั่นคง จึงเอาภาวะธรรมเช่นนี้ให้เป็นผู้มารับศีลรองรับศีลเอาไว้ศีลจึงจะมั่นคงเป็นอธิศีลได้ การรู้เท่าสังขารเป็นการเพิกสังขารเพิกสมมุติ สมมุติกับสังขารเป็นอันเดียวกัน วิสังขารกับวิมุตติก็เป็นอันเดียวกัน ควรทำความรู้ในสังขารและสมมุติให้ถูกต้องชัดเจน เพราะความจริงที่ยืนตัวไว้อยู่คือสังขาร ก็คือสมมุติ หรือสมมุติก็คือสังขาร ท่านจึงว่าสมมุติไม่มีมาแต่เดิม ที่มีอยู่ที่รองรับสมมุติอยู่นี้ก็เป็นตัววิมุตติหรือตัววิสังขารนั่นเอง นี่ล่ะ เราคนเฒ่าคนอยู่ดงอยู่ป่าได้มนสิการด้วยปัญญาของตน เห็นเป็นเช่นนี้หมู่เพื่อนท่านทั้งหลายจะว่าอย่างใดให้ว่ามา เพราะความรู้ความเห็นเป็นของกลางห้ามกันไม่ได้ อย่าเพิ่งติ อย่าเพิ่งชม อย่าฟ้าวเชื่อ ถ้าเราไปติความรู้ความเห็นของเขาแล้วก็เท่ากับว่า เราติความรู้ความเห็นปัญญาของตนนั่นแหละ เราควรรู้ควรเห็นว่าความรู้ของเขาความเห็นของเขาก็ถูกของเขา ความรู้ของเราความเห็นของเรา ก็ถูกของเราเท่านั้น เมื่อจักวินิจฉัยความรู้ความเห็นทั้งของเราและของเขา ก็ให้ดูเหตุดูผล ถ้าสมเหตุสมผลดีก็เป็นอันใช้ได้ ทีนี้จะรู้ได้เห็นได้ว่า จักสมเหตุสมผลเช่นใดนั้น ต้องวางใจไว้ในหลักสำคัญ อันเป็นพุทธโอวาทแท้ คือโพธิปักขิยธรรม หมวดใดหมวดหนึ่งให้มั่นคงขึ้นเป็นลำดับได้นั้น ยิ่งควรโดยแท้ เพราะธรรมเหล่านี้เป็นเหตุเกิดเป็นทางดำเนินให้เกิดสมาธิจิต และให้เกิดให้มีให้ถึงภูมิปัญญาในที่สุดอีกด้วย แต่จะยกไว้ในชั้นต้นนี้ซะก่อนว่า คุณธรรมทั้ง7หมวด37อาการแห่งธรรมนี้นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติให้เต็มทั้ง7หมวดนั้นก็ได้ ไม่เจาะจงอย่างนั้น ปฏิบัติตามเพียงหมวดเดียวแต่หมวดใดหมวดหนึ่งเท่านั้น ก็อาจสำเร็จในภูมิของสมาธิและปัญญาได้ เหตุที่ท่านจัดวางหมวดคุณธรรมไว้ถึง7หมวด37อาการของธรรม ก็เพื่อว่าให้เหมาะให้ควรแก่น้ำใจอัธยาศัยของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย จะได้เลือกเป็นปฏิบัติเอาตามใจชอบ ตามจริยานิสัยของตนนั่นเอง หมวดหนึ่งสติปัฏฐานสี่ แสดงที่ตั้งของสติไว้4ประการ คือ กาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิต จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมวดสอง สัมมัปปธานสี่ แสดงจุดเครื่องหมายของความเพียร คือเพียรระวัง อกุศลเจตสิกธรรม ที่ยังไม่เคยมี อย่าให้มีขึ้นมาได้ เพียรละ อกุศลเจตสิกธรรมที่มีอยู่แล้วให้หมดไปสิ้นไป เพียรรักษา กุศลเจตสิกธรรมที่เคยมีอยู่แล้วให้เจริญยิ่งขึ้น เพียรยังกุศลเจตสิกธรรม ที่ยังไม่เคยมีให้มีขึ้นมาให้ได้ หมวด 3 แสดงเหตุที่ตั้งแห่งความสำเร็จทั้งสมาธิและปัญญาไว้4ประการ ฉันทะ ความพอใจชอบใจ วิริยะ ความกล้าหาญบากบั่นไม่ท้อถอย จิตตะ ความมั่นใจ วิมังสา ความตรวจตรองหาเหตุหาผล หมวด 4 แสดงเหตุที่จักสำเร็จในทั้งสมาธิและปัญญา5ประการ 1. ศรัทธาความเชื่อ 2. วิริยะความกล้าหาญ 3. สติความระลึก 4. สมาธิความตั้งจิตเสมอ 5. ปัญญาความรอบคอบ เมื่อทำให้มีอำนาจทำให้เป็นใหญ่ ทำให้เสมอกันทั้งห้าจึงเรียกว่าอินทรีย์คือธรรมที่ให้เป็นใหญ่ หมวดที่ 5 แสดงเหตุที่จักให้สมาธิและปัญญาบริบูรณ์ขึ้นมาได้ มีองค์ห้าคือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา คือทำขึ้นมาให้เป็นใหญ่แต่ละอย่างแล้วมีอำนาจแล้ว ครั้นเสมอกันทั้งห้ารวมกันเข้ามาทั้งห้าสามัคคีกันแล้ว จึงจักมีกำลัง ท่านเปรียบไว้เหมือนกับนิ้วมือห้านิ้ว ต่างเป็นใหญ่ของใครของมัน แต่พอกำรวมเข้ากัน รวมเป็นกำปั้นจะชกใครก็มีกำลังอย่างนี้ จึงเห็นว่าเป็นเหตุเป็นผลแก่กันและกันอย่างนี้ เรื่องของอินทรีย์อาการห้า กับพละอาการห้านี้ไม่ต้องแยกกัน ทำเสียประเภทเดียวหมวดเดียวอีกหมวดหนึ่งนั้นก็กระเทือนถึงกันได้เป็นไปในอันเดียวกันได้ หมวดที่ 6 แสดงองคุณอันเป็นเหตุเครื่องตรัสรู้เพิกโลกออกไปได้มี7ประการ 1. สติ ความระลึกได้ในสติปัฏฐาน 2. ธรรมวิจยะ ความคัดเลือกธรรมที่เหมาะกับอัธยาศัยของตน 3. วิริยะ ความกล้าหาญบากบั่นมุ่งมั่นในธรรมที่ตนมุ่งหมาย 4. ปิติ ความเอิบอิ่มภูมิใจ 5. ปัสสัทธิ ความระงับกายระงับใจ 6. สมาธิ ความตั้งมั่นของจิต 7. อุเบกขา ความมัธยัสถ์ก็เป็นกลางในธรรม คุณธรรมทั้งเจ็ดนี้ เป็นอัญญมัญญปัจจัยแก่กันและกัน หมวด 7 แสดงทางให้ถึงอริยมรรค8ประการ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจา เจตนาวิรัตกล่าวชอบ สัมมากัมมันโต วิรัติธรรม ทำกิจกรรมโดยธรรม สัมมาอาชีโว เลี้ยงชีพเป็นธรรมชอบ สัมมาวายาโมเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ธรรมสัมมา8ข้อนี้ หากปฏิบัติให้เป็นสามัคคีธรรม ก็จะเป็นทางปฏิบัติให้สำเร็จพระอริยมรรคได้ จะสำเร็จพระอริยมรรคได้นั้นก็เพราะ ศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิเป็นอาทินั่นเอง นำโทษ คือกิเลสอย่างหยาบ ที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายวาจาออกไป นำโทษ คือกิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ธรรมออกไป นำโทษ คือ อุปธิกิเลสออกไปเสียได้ ก็เป็น วิสุทธิธรรมสันตาโน นี้ล่ะดังที่แสดงมาแล้วทั้งหมดให้เข้าใจ พระวินัยก็มีนอกมีใน มีในใจตนเพราะตนเป็นวินัย พระวินัยเป็นตน เพิกความสงสัยในพระวินัยประเภทต่างๆเสียได้ วินเยปนะสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ผู้ปฏิบัติตามพระวินัยทั้งหมด เป็นผู้รักษาพระวินัยน้อยใหญ่ เป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติชอบ เมื่อดีถูกต้องย่อมตรงต่อประสงค์ของพระศาสดาเจ้า พระวินัยนี้เอง เป็นต้นทางของการยกตนให้พ้นออกจากกองทุกข์นี้ได้ สุธัมโม สุหุชุธัมโม ญายะธัมโม สามีจิธัมโม ก็ประชุมลงรวมในพระวินัยนี้เอง ผู้ปฏิบัติพระวินัยรักษาสิกขาบท จึงสมบูรณ์ด้วยความไม่ย่อหย่อน มีสติปรากฏไม่เผลอเรอ มีตนสงบระงับไม่เดือดร้อน ใจตั้งมั่นในอารมณ์แห่งกุศลธรรม ตั้งบริสุทธิ์อยู่คงที่คงทางได้ บุคคลเช่นนี้ จึงว่าเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัย ปฏิบัติตนตามธรรม รักษาตนตามพระวินัย ไม่ใช่เอาธรรมวินัย ตามผู้ปฏิบัติรักษา ให้ตั้งใจของตนทุกคนให้สมกับว่า มาตาปิตุฐานิโย ทรงวินัยตั้งอยู่ในฐานะบิดามารดา เพราะเป็นผู้มากด้วยคุณต่อตน ตนของตนจึงควรเป็นผู้สนองคุณ มิใช่ทำร้ายทำลายคุณ ศีลขันโท สุขุตโต คุ้มครองศีลขันธ์ไว้ให้ดีในตน กุกกุจจะปะกะตานัง ปฏินิสรนัง จึงเป็นที่พึ่งแก่ผู้สงสัยในวินัยสิกขานี้ได้ วิสารโทสังฆมัชเช นิคันหาติ ตลอดจนย่ำยีต่อผู้เป็นข้าศึกแก่ศาสนาได้ สัทธรรมัตถิติยา ปฏิปันโนโหติ ผู้รักษาพระวินัยน้อยใหญ่ ศาสนาธรรมย่อมดำรงอยู่ได้ วินโยสังวัฏฐายะ เพราะพระวินัยเป็นต้นของธรรม เป็นเหตุให้องอาจร่าเริง อิ่มใจ สุขใจ สงบระงับ ได้ความว่าพระวินัยเป็นรากแก้วแห่งธรรมทั้งหลาย อันมีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่1ถึง70ให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสาระธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง แนวทาง ประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ 28 นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย นาวาอากาศตรีหญิงลดารัตน์ ผ่องอุไร เพื่ออุทิศบุญกุศลนี้เป็นปฏิทานใหม่ให้แก่ บิดามารดา บรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เทวดารักษา มิตรสหาย บริวาร และสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมา ทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า